السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. อัลฮัมดุลิลลาห์ วันนี้ก็เป็นอีกรอบที่อุสตาดมาเจอกับพวกเรา เพื่อมาทำการเรียนการสอนในรายวิชาฟิกห์นะครับ ในหัวข้อเรื่องเงื่อนไขเซาะฮฺละหมาดนะครับ เงื่อนไขเซาะฮฺละหมาดมีทั้งหมด 15 ประการ หรือว่า 15 ข้อนะ บางส่วนเราก็ได้เรียนผ่านมาแล้ว สำหรับวันนี้ก็เราจะมาเรียนต่อในข้อถัดไปนะครับ เงื่อนไขเซาะฮฺละหมาด เงื่อนไขเซาะฮฺละหมาด ข้อแรกนะครับ استقبال القبلة استقبال القبلة استقبال القبلة หันหน้าไปทางกิบลัต หรือว่าทิศตะวันตกนะครับ สำหรับเราอยู่ประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าคนที่อยู่ที่มักกะฮ์ก็สามารถที่จะหันหน้าเข้าหากิบลัตได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับ เงื่อนไขเซาะฮฺละหมาดข้อถัดไป ألا يعتقد فرضا من فروضها سنة. ألا يعتقد فرضا من فروضها سنة. ไม่ยึดของฟัรดูว่าเป็นของสุนัตนะครับ ไม่ยึดของที่เป็นฟัรดูหรือว่าเป็นรุกลว่าเป็นสุนัต ของฟัรดูในการละหมาดอย่างเช่น อ่านฟาติฮะห์เป็นฟัรดูหรือว่าเป็นรุกล เราห้ามไปบอกว่าเป็นสุนัตเด็ดขาด เพราะถ้าเราไปบอกว่าอ่านฟาติฮะห์เป็นสุนัต ละหมาดเราจะไม่เซาะฮ์นะครับ มีนักวิชาการบอกว่าถ้าเรายึดทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับการละหมาด เป็นฟัรดูหมดเลย ไอ้นี่ซอนะครับ นะ ยังพออนุโลมได้ แต่ถ้าในทางกลับกันเราไปยึดของที่เป็นฟัรดูว่าเป็นสุนัตละหมาดเราจะไม่ซอทันทีนะครับ เงื่อนไขซอละหมาดข้อถัดไป อัตตอฮาเราะตุอานินนะญาซะติฟิสซาบิวัลบาดานีวัลมากานี คือสะอาดว่าปลอดจาก นาจิสนะครับ ทั้งเสื้อผ้าและก็ร่างกาย และก็สถานที่ นะครับจะต้องสะอาดจากนาจิสทั้งหมด นาจิสคืออะไร นาจิสคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ศาสนามองว่าเป็นสิ่งสกปรก นะครับนั่นคือนาจิส ทีนี้นาจิสได้แบ่งออกเป็น3ประเภท นาจิสเบานาจิสปานกลางและก็นาจิสหนัก นาจิสเบาก็คือนาจิสมุคอฟฟะฟะภาษาอาหรับเขาเรียกว่ามุคอฟฟะฟะตู นาจิสเบามีอยู่อย่างเดียวก็คือน้ำเยี่ยวเด็กผู้ชาย อายุไม่เกิน2ปีไม่กินไม่ดื่มอะไรนอกจากนมแม่ นะครับ วิธีล้างนาจิสมุคอฟฟะฟะนี่ง่ายนิดเดียวแค่เอาน้ำไปพรม นะบนนาจิสด้วยบนน้ำเยี่ยวให้น้ำมีจำนวนมากกว่าเล็กน้อยก็ถือว่า สะอาดแล้วนะครับ ทีนี้นาจิสมุกัลลาซะหรือว่านาจิสหนัก เราก็ ไม่ต้องคิดมากนาจิสหนักก็มีอยู่2ประเภท มีหมากับหมูนะครับ2ประเภทนี้แหละคือนาจิสมุกัลลาซะหรือว่านาจิสหนัก นะ วิธีล้างก็คือล้างด้วยน้ำเขาเรียกว่าน้ำเจ็ดน้ำเจ็ดน้ำนะครับ ก็คือ1ใน7ถ้าให้มีน้ำโคลน จะขึ้นน้ำโคลนก่อนก็ได้หรือตามด้วยน้ำสะอาด6ครั้ง หรือจะเอาน้ำสะอาดก่อนแล้วก็ตามด้วยน้ำโคลนแล้วแต่นะครับ นี่คือวิธีล้างนาจิสมุกัลลาซะ ทีนี้ที่เหลือก็ เป็นนาจิส มุตะวัสซิตะห์หมดเลย นอกเหนือจาก2อย่างนี้ก็เป็นนาจิสมุตะวัสซิตะห์ไม่ว่าจะเป็น ขี้ไก่ขี้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ไม่ใช่ น้ำเยี่ยวเด็กผู้ชายกับหมาและก็หมูก็เป็นนาจิสมุตะวัสซิตะห์หมดเลยทีนี้วิธีล้างนาจิสมุตะวัสซิตะห์ก็คือ ให้หาย3อย่าง 1. กลิ่น 2. สีและก็ 3. ความหยาบนะครับนี่คือวิธีล้างคร่าวๆตัดก็จะไม่พูดมากไปกว่านี้นะครับ ทีนี้เงื่อนไข ซอละหมาดข้อถัดไป ตัรกุลกะลามี นะ ไม่พูดในขณะที่ทำการละหมาดนะครับ นะ ห้ามพูดงดคำพูดในขณะที่ทำการละหมาด แม้แต่คำเดียวหรือว่าสองคำบางครั้งก็มีคำเดียวที่ทำให้ละหมาดเราเสียเช่นคำว่ากีในภาษาอาหรับเขียนคำว่ากีกอฟตัวเดียว คำว่ากีนะความหมายว่าจงระวัง ละหมาดเราเสียทันทีนะครับหรือสองคำสามคำที่ไม่มีความหมายก็แล้วแต่จะทำให้ละหมาดเราเสียนะครับ แสดงว่าง่ายๆคือเราไม่พูดในขณะที่ทำการละหมาด เงื่อนไขเซาะฮฺละหมาดข้อถัดไป ตัรกุลอักลี วัชชุรบี งด กินแล้วก็ดื่ม เวลาละหมาดห้ามกินห้ามดื่ม นะครับ จะไม่มีการกินแล้วก็ดื่มนะครับในเวลาละหมาด เงื่อนไขเซาะฮฺละหมาดข้อถัดไป ตัรกุลอัฟอาลิลกะซีรอตี นะ ห้ามทำ นะหรือว่าปฏิบัติ ที่มีจำนวนมากหรือว่ามีเยอะ นะครับไม่กระทำสิ่งที่ถือว่ามากนะครับอย่างเช่นเราจะเกา ซ้ำๆ 2-3 รอบแบบนี้ไม่ได้นะครับ1ครั้ง2ครั้งถ้า3ครั้งเมื่อไหร่ละหมาดเสียทันทีนอกจากนะมีนักวิชาการบอกว่าถ้าเราเอามือไปจับให้แน่นแล้วก็เอานิ้วไปเกาเล็กน้อย เขาจะไม่นับว่าเป็นจำนวนมากนะครับอันนี้อนุโลมให้ เงื่อนไขเซาะฮฺละหมาดข้อถัดไปนะครับ อัลลายัมดียรุกนุเกาลีเอาฟะลี นะ ห้ามเพิ่มจำนวนรุกลเกาลีและรุกลฟะลี นะทีนี้เรามาทำความรู้จักรุกลเกาลีนี่คืออะไร รุกลเกาลี ก็คือรุกลที่ต้องอ่านในละหมาดทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด5รุกล นะในละหมาดมีรุกลเกาลีทั้งหมด5รุกล ไล่ตั้งแต่1ตักบีรอตุลอิหรอม กล่าวอัลลอฮุอักบัรเขาเรียกว่ารุกลเกาหลีต้องอ่านถ้าไม่อ่านละหมาดไม่ซอ สองก็คืออ่านฟาติฮะห์ เป็นรุกลเกาหลีด้วยถ้าไม่อ่านฟาติฮะห์ละหมาดไม่ซอ สามก็คือ อ่านตัชฮุรอาคิร อัตตะฮิยานะครับ อัตตะฮิยาไปจนถึงวะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์เขาเรียกว่าตัชฮุร สี่ก็คืออ่านศอลาวาตนบีในตัชฮุรอาคิรอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด เขาเรียกว่าศอลาวาตนบีนะครับห้าก็คือให้สลามครั้งแรกนี่เขาเรียกว่ารูกลเกาหลี นะครับเราจะไปเพิ่มรูกลเกาหลีไม่ได้ละหมาดเสียนะครับอย่างเช่น ในหนึ่งรอกะอัตเราจะอ่านฟาติฮะห์สองรอบอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราไปอ่านโดยที่เราลืม ฮุกกมบอกว่าอนุโลมแต่ว่าก่อนจะให้สลามจะต้องสุญูดซะฮวีนะครับ สมมุติว่าเราอ่านฟาติฮะห์ได้หนึ่งรอบ แล้วก็ นะลืม ทีนี้มาอ่านอีกรอบนะ ถ้าเจตนาตั้งใจที่จะอ่านสองรอบฮุกกมบอกว่าละหมาดเสียทันที แต่ถ้าลืมฮุกกมบอกว่าอนุโลมแต่ก่อนที่จะให้สลาม ต้องสุญูดซะฮวีนะครับ ทีนี้รูกุลเฟลีรูกุลที่ต้องปฏิบัตินะครับ รูกุลเฟลีคือรูกุลที่ต้องปฏิบัติ นะ มีอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นรอกอ เอติดัล นะครับสุญูด นั่งระหว่างสองสุญูด นั่งอ่านทัชฮุรอาคิรเป็นต้นนะครับเขาเรียกว่ารูกุลเฟลีนะนี่คือในละหมาดนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือรูกุลกอลบีรูกุลที่อยู่ในใจก็มีอยู่สองอย่าง นะ อย่างที่อุสตาดเคยให้นักเรียนทำ แบบฝึกหัดก่อนหน้านี้นะครับมีอยู่สองอย่างก็คือนิยัตกับตัรติบเขาเรียกว่ารูกุลกอลบีรูกุลที่อยู่ในใจนะครับ เงื่อนไขซอละหมาดข้อถัดไป อัลลายันวิยะกอตอุศศอลาติวะอาดามิตะลีกิกอตอีฮาบิชัยอิน อัลลายันวิยะกอตอุศศอลาติวะอาดามิตะลีกิกอตอีฮาบิชัยอิน ห้ามมีเจตนาที่จะหยุดทำการละหมาด และสร้างเงื่อนไขกับสิ่งหนึ่งสิ่งใด ละหมาดดีอยู่ดีๆ นะมีเจตนาที่จะหยุด นะครับ แบบนี้ละหมาดเสียนะครับ ละหมาดได้สักสองรอกอัต นะก็เนียตว่าจะหยุดละหมาด นะ โดยไม่มีเหตุผลอะไร นะครับหรือสร้างเงื่อนไข ถ้าเพื่อนมาบ้าน เราจะหยุดละหมาดเป็นต้นเขาเรียกว่าสร้างเงื่อนไขสร้างตะเล็กละหมาดเราจะเสียนะครับนี่คือทั้งหมด ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับกับ สัปดาห์นี้นะครับนี่คือเรื่องเงื่อนไขซอละหมาดทั้งหมด หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ หลังจากนี้ก็ ขอจบการเรียนการสอนวิชาฟิกไว้เพียงเท่านี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ นะ ข้อที่1ก็คือ ถามเกี่ยวกับนาจิสนะครับ ถามเกี่ยวกับนาจิส นะนาจิสแบ่งออกไปเป็นกี่ประเภทอะไรบ้าง ทีนี้ให้นักเรียนบอกวิธีล้างนาจิสแต่ละประเภทมานะครับ คือ2ก็คือให้นักเรียนคิดเป็นแบบฝึกหัดเชิงคิดนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า มีคนคนหนึ่งละหมาดอยู่ นะเขาไปกินในตอนที่เขาละหมาด ทีนี้เขาอ้างว่าเขาลืม ถามว่าละหมาดนั้นเซาะห์ไหม ถ้าเซาะห์เพราะอะไร ให้นักเรียนบอกเหตุผลหน่อยครับ ถ้าไม่เซาะห์เพราะอะไร ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนวิชาฟิกไว้เพียงเท่านี้นะ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์